ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกับช่องคนบ้านนาครับ เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนคือเก่าพี่น้องครับบ่มีหยังดอกช่วงนี้นะครับ เนื่องจากว่าอากาศมันร้อน อบอ้าวนะครับ เกินไปนะครับ ก็เลยเข้ามาส่องเบิ่งใน windy.com นิดนึงครับ มันก็มีโอกาสเกิดฝนอยู่เด้พี่น้องในวันอาทิตย์ที่ 30 นี่เห็นบ่นี่ช่วง 7 นาฬิกานะครับ แอดมินก็สิเบิ่งในอยู่ในโซนของขอนแก่นพี่น้องครับนี่เห็นบ่โซนที่แอดมินอยู่ก็คือขอนแก่นเด้อพี่น้อง แถวขอนแก่นนะครับ แต่ว่าเบิ่งแล้วขอนแก่นเบิ่งจากแผนที่ขอนแก่นเนาะแถวๆขอนแก่นเอียงมาทางกาฬสินธุ์เนี่ยนิดนึงนะครับ แล้วก็ร้อยเอ็ดนี่มีโอกาสตกแล้วก็ขึ้นมาทางนี้ก็สิเป็น โซนใดพี่น้องครับ ชุมแพเนาะเทิงชุมแพไปอีกนิดนึงก็ที่ ระหว่างชุมแพกับหนองบัวลำภูพี่น้องแถวๆบ้าน วังเพิ่มแถวๆนั้นเนาะนะครับ ช่วง วันที่ 37โมงครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยม เพิ่นสิว่าจังไดไว้พี่น้องครับเดี๋ยวแอดมินพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ไปพี่น้องครับกรมอุตุนะครับ กรม อุตุนิยมวิทยานี่ครับพี่น้องครับ กรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นบอกไว้ว่าจังไดพี่น้องครับ เฮาไปเบิ่งนำเพิ่นจักหน่อยนะครับว่า ช่วงนี้เป็นจังไดพี่น้องครับ เพิ่นบอกว่าพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ มีผลกระทบบางพื้นที่ในช่วงวันที่ 28 มีนา ถึง 1 เมษาประกาศวันที่ฉบับที่ 8 ได้นี่ครับ มาเบิ่ง ว่าเป็นจังไดพี่น้องครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อนะครับ แต่ ในส่วนที่แอดมินที่เบิ่งนะครับ เบิ่ง ประมาณ7มื้อเนาะนะครับ เดี๋ยวเฮาเลื่อนลงมาข้างล่างแล้วกันนะครับ พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าประมาณนี้ครับ คันมื้อนี้ วันเสาร์ครับพี่น้องครับ เบิ่งตามอุณหภูมิด้วยสังเกตอุณหภูมิเอา38ฮ้อนนี่พี่น้อง เอาแห้งนะครับ ตอนนี้แอดมินก็เอานะครับ มื้ออื่น ช่วงไหนพี่น้องครับ มันเป็นอุณหภูมิรวมๆเนาะ34แสดงมันลงนี่พี่น้องลงเห็นบ่นี่ ลง3ฮ้อนสูงสุดน่ะได้แค่34ลงมานะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่27ของมื้อนี้เนาะ มื้ออื่นอยู่ที่26แสดงลดลงครับ วันจันทร์ลดลงไปอีกครับพี่น้องครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่33ต่ำสุดอยู่ที่25คือกำลังพอดีพี่น้อง25นี่ เป็นอุณหภูมิกลางๆที่ บ่ฮ้อนบ่หนาวปานใดครับ พอดีเลยพี่น้องครับ บัดนี้เราก็มาเบิ่งครับว่า พยากรณ์อากาศประจำวัน พยากรณ์อากาศ7วันพี่น้องครับ แอดมินก็เบิ่งเป็นพยากรณ์อากาศ7มื้อพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ เขามาเบิ่งว่า ทางกรมอุตุเพิ่นว่าไว้จั่งใดพี่น้องนี่ คาดหมายอากาศ7มื้อแบบอินโฟกราฟิก ระหว่างวันที่29มีนาถึง4เมษายนพี่น้องครับไปนำกันเนาะ คาดหมายอากาศทั่วไประหว่างวันที่29มีนาถึง4เมษายนพี่น้องครับสำหรับคนที่ บ่มีเวลาเข้ามาอ่านนะครับแล้วก็ บ่มักอ่านปานใดครับมักฟังนะครับอาจสิประมาณนั้นเนาะไปนำกันพี่น้องครับ เพิ่นบอกว่าในช่วงวันที่29มีนาคมถึง1เมษายน บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ทะเลจีนใต้ครับ ส่งผลให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับ ในขณะที่บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดลักษณะแบบนี้เฮ็ดให้บริเวณดังกล่าวจะมีพายุ ฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง เด้พี่น้องครับทั้งลมทั้งฝน ฟ้าแลบฟ้าร้องพร้อม ลมกรรโชกแรงและมีลูกเห็บ ตกบางหม่องเนาะรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นในบางพื้นที่ โอ้อันนี้ต้องระวังเลยพี่น้องครับเพิ่นบอกว่า29ถึง1เมษายนเด้ออันนี้ครับ ส่วนในช่วงวันที่2ถึง3เมษายนบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทะเลจีนใต้ครับ ลักษณะแบบนี้เฮ็ดให้ประเทศไทยตอนบนนะครับ คลายความร้อนลงได้พี่น้องโอ้สิเย็นตัวนี้2ถึง3เมษายนเริ่มเย็นเนาะสิบ่พอเล่นสงกรานต์แล้วจ้ะพี่น้องครับนะครับ สำหรับภาคใต้ในช่วงวันที่28ถึง30มีนาลมตะวันออกกำลังอ่อนนะครับแล้วก็ลมตะวันตกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันเนาะเฮ็ดให้ภาคใต้มีฝน น้อย เฮ็ดให้ภาคใต้มีฝนน้อย ประมาณนี้อ๋อฝนลดลงนะพี่น้องแต่ยังมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันยังมีกำลังอ่อนจ้ะ โดยมีคลื่นสูงประมาณ1เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ1เมตร ส่วนในช่วงวันที่31มีนาถึง4เมษายนเนี่ยจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนผ่านภาคตะวันออกอ่าวไทยและก็ภาคใต้ประกอบกับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ พัดปกคลุมอ่าวไทยพี่น้องครับภาคใต้และก็ทะเลอันดามัน มันจะเริ่มมีกำลังขึ้นนะครับเฮ็ดให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ กับมีฝนตกหนักถึงหนัก มากบางพื้นที่นะครับ แล้วก็มีลมกรรโชกแรงบางหม่องนะครับส่วน คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและก็ทะเลอันดามัน จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตร อ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ1เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ2เมตรพี่น้องครับส่วนทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ1เมตร บริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรเนาะถ้าฝนตกหนักมันก็แม่นแล้วเนาะ หม่องใดฝนตกหนักคลื่นก็สูงขึ้นเพิ่นว่าจั่งซั้นนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นการบอกเป็นตัวเลขเนาะ ข้อควรระวังพี่น้องอันนี้สรุปแบบรวมๆเนาะในช่วงวันที่29ถึง1เมษายน ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่เกิด ขึ้น ควรหลีกเลี่ยงการเดินทาง ผ่านบริเวณที่มีพายุ ฝนฟ้าคะนองหรือ อยู่ในที่โล่งแจ้งครับใต้ต้นไม้ใหญ่หรือสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรงนะครับอย่าไปอยู่ใกล้พี่น้องครับส่วนเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้ไม้ผล แล้วก็เตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น กับผลผลิตทางการเกษตรสัตว์เลี้ยงรวม ถึงดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไว้นำพี่น้องครับส่วนชาวเรือ บริเวณอ่าวไทยควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้นะครับในช่วงวันที่31ถึง4เมษายนขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนฟ้า จากฝนตกหนักนะครับถึงหนักมากแล้วครับฝนสะสมถึงอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันหรือน้ำป่าไหลหลาก อันนี้เป็นสิ่งพี่น้องครับส่วน คาดหมายอากาศรายภาคอันนี้แอดมินขอผ่านพี่น้องครับผ่านไปใส่พี่น้อง ผ่านมาหมู่นี้ครับผ่านมาในวินดีนะครับเฮามาเบิ่งกันนะครับอันนี้แอดมินกลับมาในเวลาปัจจุบันเนาะนะครับ ก็คือตอนนี้ นะครับ ขณะที่แอดมินกำลัง นั่งเว้าอยู่นี่ก็คือช่วงนี้ประมาณสัก 22:17 น.นะครับของวันที่29มีนาคม2568พี่น้องครับ เบิ่งภาพรวมครับพี่น้องครับว่า มีเฮอริเคนบ่ช่วงนี้พี่น้องมาเบิ่งจักหน่อยเนาะนะครับว่า มีเรื่องของ พายุ เฮอริเคนบ่พี่น้องอันนี้จำเป็นนะพี่น้อง เบิ่งจักหน่อยเอาอยู่ไสละบัดนี้ จำบ่ได้แล้ววันนี้ บ่ได้เข้ามาเบิ่งโดนหลายลืมพี่น้องครับ ตัวเฮอริเคนคือตัวใดน้อบัดนี้ แอดมินก็ลืมเดี๋ยวบัดนี้ แป๊บนึงนะพี่น้องเด้อนะครับกดไปกดมาที่พอว่าฝนฟ้า หิมะ พายุสายฟ้า เอ๊ะจริงๆต้องเป็น เรื่องของพายุเนาะ ใช่แล้วพี่น้องครับมันฝนฟ้า เอ้าแอดมินก็ลืมแล้วบัดนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งในเวอร์ชันที่มันมีเมนูเนาะ เมนูเอา ฝนฟ้าก่อนละกันพี่น้องส่วนเรื่องของ เฮอริเคนค่อยว่ากันอีกทีนึงฝนฟ้าก็ซึ่งปัจจุบัน ตอนนี้ก็อยู่ในเรื่องของฝนฟ้าเอ้ยเมื่อกี้หน้าเมื่อกี้เป็นเรื่องของฝนฟ้าพี่น้องเดี๋ยวแอดมินพยายามหาคำว่าเฮอริเคนก่อนเพราะว่า หลักๆเลยอยากเบิ่งว่าตอนนี้มีพายุปั่นอยู่ทางไหนนี่พี่น้องครับ นี่เห็นแล้ว ตัวนี้สำคัญพี่น้องครับเฮอริเคน พายุ เฮอริเคนตัวนี้มันที่บ่งบอก ทิศทางเนาะนี่ เฮอริเคนนี่ครับพี่น้อง มีอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีความแฮงเนาะ ว่าง่ายว่าเรื่องของพายุเฮอริเคนนี่บ่ได้มีความแรงนะครับ ก็ยังบ่มีผลกระทบหยังมากเนาะ ตอนนี้ก็สิเป็นเรื่องของพายุโซนร้อนกับเรื่องของอากาศแปรปรวนนั่นแหละครับ ร้อนเกินไปแล้วก็เฮ็ดให้เกิด ฝนฟ้านะครับ หรือว่าเกิด พายุ เกิดฝนพายุหน้าแล้งเนาะพี่น้อง ประมาณนั้นล่ะ เดี๋ยวอันนี้ ผ่านไปพี่น้องเฮอริเคน เดี๋ยวเราไปเบิ่งในเรื่องของ หน้าฝนแล้วกันนะครับ น่าสิมีอันนั้นหน้าฝนจำเป็นต้องเบิ่งนะครับ ส่วนหน้าร้อนช่วงนี้ ยังบ่แม่นเรื่องของฝนอิหยัง แต่ว่าก็โดนๆมาเทื่อหนึ่ง แอดมินก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งจักหน่อยว่า ฝนเป็นจั่งใดพี่น้องครับ ขณะนี้เวลา 4 ทุ่มตรงพี่น้องครับ 22 นาฬิกานะครับ ไปกันพี่น้องครับ 23 นาฬิกา เบิ่งจากทิศทางลมเห็นบ่พี่น้องครับ อันนี้คือทิศทางลมพัดเอาเมฆเอาความร้อนอิหยังมานี่ มันสิมา เข้าทางใดพี่น้องครับ เข้าทางเวียดนามเนาะนะครับ ลักษณะของมีโอกาสเกิดฟ้าเกิดฝนแล้วก็อยู่ที่ กัมพูชา กัมพูชาพี่น้องครับ อีสานตอนล่างเนาะ อาจสิมีถือในช่วง 5 ทุ่มของคืนนี้เด้นะครับ อยู่ในช่วงกัมพูชาอาจมีฝนนะครับ ถ้าเป็น อีสานตอนล่างเฮาก็สิมีทางสุรินทร์นิดนึงเนาะ แล้วก็เข้ามาทางภาคตะวันออกก็คือสระแก้ว มีโอกาส ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือเกิดฝนก็ได้ครับ อีกบ่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี่พี่น้องครับ ไปที่ 6 ทุ่ม 6 ทุ่มตี 1ยังบ่มีความเคลื่อนไหวพี่น้องครับ ตี 2ก็ยังอยู่คือเก่าอยู่พี่น้องครับ หมายถึงว่าการเคลื่อนที่ของเมฆฝนยังบ่ปานใดมาที่ตี 3ของคืนวันอาทิตย์ มื้ออื่นพี่น้องวันที่ 30พี่น้องสังเกตว่าเคลื่อนจาก ส่วนของกัมพูชาเนาะเข้ามาทาง สระแก้วแล้วพี่น้องครับ จากพระตะบองไปทางสระแก้วนะครับ ขึ้นไปทางสุรินทร์นะครับ อีสานตอนล่างน่าสิรับก่อนในช่วงตี 3พี่น้องครับ ตี 4เป็นจังไดพี่น้อง อันนี้แอดมินขออนุญาตผ่านเด้อ ทางภาคใต้เพิ่นก็สิมีฝน ประปรายหรือบ่มี ตามที่แอดมินเว้าใน หัววิดีโอเลยว่า ทางภาคใต้เนี่ยที่มีฝนน้อยนะครับ แต่ว่าให้เฝ้าระวังเรื่องของอีสานตอนบนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ช่วงตี 3เนี่ยเหมือนจะเข้าอยู่ที่อีสานตอนล่างก็คือในช่วงของสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเนาะเนี่ยประมาณนี้พี่น้องครับ เข้าอีสานตอนล่างอยู่นะครับ แล้วก็เวียงมาทางภาคตอนออกนิดนึงพี่น้องครับตี 4ตี 5นะครับพี่น้องครับตี 4ตี 5จนหา6โมงเช้านี่การเคลื่อนที่ของเมฆฝนกลุ่มนี้เข้ามาทางภาคตะวันออกครับ จันทบุรีระยองสระแก้วนะครับ เข้าไปโซนกรุงเทพ เข้าไปทางพระนครศรีอยุธยานะครับ นครราชสีมาครับ โคราชไปวิเชียรบุรีในช่วง6โมงเช้านะครับ แล้วก็ไปหนักอยู่ไสพี่น้อง โพชัยขอนแก่นในช่วง6โมงเช้าพี่น้องครับ เห็นบ่นี่มันกำลังสิขึ้นไปทางอีสานตอนบนเลยพี่น้องครับ ตามที่เพิ่นว่าไว้เนาะ ก็มีหนักจริงๆอีกส่วนหนึ่งก็คือแถวๆสกลนครพี่น้องครับ อันนี้เบิ่งตามมากลุ่มเมฆเนี่ยนะครับในกราฟิก ของวินดี้เพิ่นนะครับ ช่วง7โมง8โมงไปหา9โมงแสดงว่ามันที่ปกคลุมต่อเนื่องเลยพี่น้องครับตั้งแต่ตี 3มาเนี่ยส่วน สระแก้วสุรินทร์โคราชขึ้นไปทางชัยภูมิขอนแก่นเนี่ย จนฮอด9โมงแสดงว่าต่อเนื่องอยู่พี่น้องโอ้แสดงว่ามื้ออื่นสิเย็นนี่เพราะแอดมินอยู่ภาคอีสานเนาะนะครับขอนแก่นเท่านี้แหละพี่น้องครับ9โมงของวันอาทิตย์ขึ้นไปขอนแก่นอุดรธานีแสดงว่าผู้ใด เที่ยวคืนนี้นี่ก็ระวังไว้ในช่วงมื้ออื่นเนาะการเดินทางนิดนึงนะครับเพราะว่าโซนหลักๆเลยมันเข้าอีสานเฮาแล้วก็เข้า อวยขึ้นไปทางภาคเหนือนะครับแล้วก็ผ่านภาคกลาง บ้างนะครับแต่ว่าบ่ไปทางตะวันออกเนาะช่วงนี้นะครับ10โมง11โมงจนฮอดบ่ายโมงพี่น้องครับของวันอาทิตย์ที่30เมษายนนะครับก็เริ่มเปิดออกพี่น้องครับบ่ว่าที่เป็นภาคตะวันออกภาคกลางภาค อีสานตอนบนนะครับ ขอนแก่นยังวนเวียนอยู่เนาะแถวแถวโพชัย ขอนแก่นกาฬสินธุ์ อวยขึ้นไปทางไหนพี่น้องนะสิไปอุดรนี่เนาะนี่เห็นบ่นี่ ขึ้นไปทาง น้ำพอง สิไปอุดรแต่ว่ายังบ่ฮอดดอกพี่น้องในช่วงบ่ายโมงเนาะเดี๋ยวเบิ่งต่ออีกจักหน่อยพี่น้องครับบ่าย 2 15 นาฬิกาเอ้า ขึ้นหนักขึ้นอีกแล้วพี่น้องครับนี่มันหนักอยู่โซนไหนพี่น้องครับแถวแถวภาคตะวันออกครับพอมาจากทาง นาทีฝนนาทีมาจากโซนของกัมพูชาเนาะนี่ประเทศกัมพูชานี่ ทางพระตะบองกันหนักพี่น้องครับติดกับจันทบุรีสระแก้วกรุงเทพมหานครในช่วงวันอาทิตย์ที่30 16 นาฬิกาครับยามแลงเนาะขอนแก่นเนี่ยไม่นิดนึงพี่น้องครับว่าถือว่าหลายครับนิดเดียวนี่ อยู่ใจกลางตัวเมืองเลยล่ะประมาณนั้นนะครับ โอเคส่วนภาคตะวันออกก็เริ่มมีในช่วงวันอาทิตย์ที่30ในช่วงบ่ายเลยพี่น้องครับในช่วง บ่ายโมงมาหา4โมงแลงก็คือ13นาฬิกามาหา16นาฬิกาภาคตะวันออกเนาะค่อนมาทางใต้นิดนึงที่ชุมพรนะครับส่วนภาคใต้สะแถวก็บ่ค่อยมีหยังตามที่กรมอุตุเพิ่นว่าไว้นะพี่น้องครับฝนที่น้อยอยู่ช่วงนี้เพิ่นวางซั่นพี่น้องครับ17นาฬิกา18นาฬิกา19นาฬิกา20นาฬิกาก็เริ่มเปิดออกไปเองพี่น้องครับ ก็ซ้ำว่าหายไปแล้วพี่น้องครับในช่วง3ทุ่ม ทุกพื้นที่โล่งนะครับแต่ว่าฝนตกเด้เมื่อกี้ก็อาจจะเย็นกันอยู่นะครับจนไปฮอดวันจันทร์ที่31ในช่วงตี 4เข้าทางใดพี่น้องอ่าวไทยขึ้น ฟังพี่น้องครับกรุงเทพมหานครจัดเต็มพี่น้องในช่วงวันจันทร์ที่31ช่วงตี 4นะครับมีโอกาสฝนตกโอ้ช่วงคนตื่นเช้าเดินทางนี่พี่น้องครับ อวยขึ้นไปทางพระนครศรีอยุธยานะครับทางท่องพระภูมิที่ติดกับ ทวายนะพี่น้องครับแถวเมียนมาเพิ่นนะครับประมาณนั้นนะครับแอดมินกับเบิงรวมๆแล้วกันนะครับเพราะว่าฝั่งของแอดมิน เขตอีสานขอนแก่นแอดมินหายไปแล้วครับบ่มีเมฆบ่มีฝนแล้วแต่ว่าถ้าฝนตกจริงๆมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องในช่วง6โมงเช้าตี 5 6โมงเช้า7โมงไปหา9โมงเนี่ย ก็ยังสิสิงความชุ่มชื้นเย็นให้อยู่เนาะบ่รู้ว่าสิตกหลายตกน้อยจังมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าพี่น้องครับในวัน วันอาทิตย์ที่30นะครับส่วนอันนี้แอดมินเบิ่งมาฮอดวันจันทร์ที่31แล้วนะช่วงตี 4ครับ นะขึ้นมาทางภาคกลางครับพี่น้องครับ 7 โมงเช้าของวันจันทร์ที่31นี่ มาแล้วครับพี่น้องกรุงเทพมหานครพระนครศรีอยุธยานะครับขึ้นมาทางทองผาภูมินะครับ อวยออกไปทาง ทิศตะวันตกเนาะทางอุ้งผางแม่สอดกำลังคือขึ้นไปพี่น้องครับไต่ไปนำ นครสวรรค์ไปซั่นครับเบิ่งไปนำกันพี่น้องครับส่วนภาคใต้แอดมินขออนุญาตเบิ่งให้เพิ่นจักหน่อยเบาบางครับพี่น้องเพราะช่วงนี้ฝนบ่ค่อยมาหรอกนะครับ ช่วง7วันที่31เนาะ7 นาฬิกา8 นาฬิกา9 นาฬิกานะครับ ยังอยู่ที่ภาคกลางครับกรุงเทพพระนครศรีอยุธยานะครับ10 นาฬิกา11 นาฬิกาจนฮอดเที่ยงแล้วก็บ่าย 2ของวันที่31พี่น้องครับเริ่มจางนะครับเปิดออกแล้วพี่น้องครับเปิดออกแล้วนะครับ กาสิมาลงมาทางชุมพรนิดนึงพี่น้องตรงนี้ก็จะเป็นประจวบคีรีขันธ์เนาะติดกับ โซนของมริดทาง เมียนมาเพิ่นนะครับก็สิมีฝน ถือว่าปะปลายแล้วนี่พอได้อยู่พี่น้องครับต่อเนื่องกับชุมพรนี่เป็นเขตที่ มีเมฆฝนฟ้าปกคลุมนะครับมีโอกาสเกิดฝนในช่วงวันจันทร์ที่31บ่าย 2นะครับ15 นาฬิกา16 นาฬิกาจนฮอด17 18 19 20 21ของคืนวันจันทร์ที่31ครับเปิดออกมาแล้วนะครับ ในคลิปนี้แอดมินก็สิเบิ่งตั้งแต่ช่วงวันที่30เอ้ย29ก็คือคืนนี้แหละพี่น้อง29 30 31เดี๋ยวเบิ่งไปฮอดมัน วันที่1แล้วกันนะพี่น้องมันไกลแล้วเขาขึ้นละไปสู่วัน คืน วันอังคารที่1แล้วพี่น้องครับเที่ยงคืนแล้วครับสังเกตบ่มีหยังเลยพี่น้องครับ เป็นโล่งๆโปร่งๆจนไปฮอดเที่ยงของวันที่1พี่น้องครับแล้วก็ไปบ่าย 2ที่มาเริ่มภาคใต้ครับน้องภาคใต้เริ่มมีละมีฝนที่ นครศรีธรรมราชชุมพร แล้วก็ โซนล่างเนาะ หาดใหญ่ยะลา ครับช่วงนี้เริ่มมีฝนแล้วนะครับซึ่งมาจากไสพี่น้องมาจาก กัมพูชาทางพนมเปญ ก็เลาะมาทางเวียดนามเพิ่นนี่แหละครับอ้อมมาทางนี้ก็เลยมาที่ทางภาคใต้เนาะนะครับส่วนขึ้นไปทางภาคตะวันออกก็มีนิดหน่อยนะครับในช่วงวันอังคารที่1ในช่วงบ่าย 2เนาะนะครับเบิ่งว่าหลังจากนั้นสิเป็นจังไดพี่น้องครับ15 นาฬิกา16 นาฬิกาของวันอังคารที่1เนาะจนฮอดเที่ยงจนฮอดกลางคืนสิเที่ยงคืนก็ยังบ่มีหยังพี่น้องเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ เอาไว้ส่ำนี้เพราะว่าแอดมินเบิ่งประมาณ1 ถึง 3 มื้อนะครับก็คือ29 30 31 1แล้วก็ ประมาณนี้พี่น้องครับ3มื้อเกือบๆ4มื้อเนาะนะครับหลักๆเลยแอดมินมาลุ้นอยู่ที่มื้ออื่นพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตถอยมาแล้วกันนะครับ มื้ออื่นคือวันอาทิตย์ที่30ในช่วงเวลา 5 นาฬิกา 6 นาฬิกาเห็นว่าพี่น้องครับชัดเจนว่ามัน มีโอกาสเกิดฝนอยู่ที่สระแก้วสุรินทร์ ขึ้นไปทางโพชัยพี่น้องครับก็คือทางบุรีรัมย์นะครับ พยัคฆภูมิพิสัยนะครับ ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์แล้วเข้ามาทางใจกลางเมืองขอนแก่นเลยพี่น้องครับแล้วก็ขึ้นไปทางอุดรนะครับชุมแพเนาะประมาณนี้นะครับ อยู่ในช่วง 6 นาฬิกานะครับเบิ่งอีกรอบนึงพี่น้องครับ 7 8 นาฬิกา 9 นาฬิกาก็ยังวนเวียนอยู่ในภาคอีสานตอนบนแล้วก็ อวยไปทางขึ้นไปทางเหนือนะพี่น้องไปทาง ชัยภูมินะครับ เพชรบูรณ์ ไปบ่พี่น้อง ภาคทางนี้เนาะนะครับวิเชียรบุรีออกมาทางนี้ ออกไปทางเหนือนะครับค่อนๆออกไปทาง เมียนมานะครับติดกับทางนครสวรรค์ออกมาทางนี้นะครับ โอเคพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับแอดมินก็ เบิ่งไว้เพื่อที่จะให้เจ้าของ ถ้าเกิดได้เดินทางก็สิได้ระวังพี่น้องครับถ้าเป็นเกษตรกรแต่ว่าปีนี้แอดมินบ่ได้เฮ็ดเนาะนะครับบ่ได้เน้นปานใดก็บ่ได้ห่วงแต่ว่าก็ในเรื่องของการถาฟ้าถาฝนก็ในเรื่องการ เขาเรียกว่า พืชผลทางการเกษตรก็ยังรอการปลูกอยู่พี่น้องครับ อ่ะโอเคมีฝนมากก็ดีนะครับ คันบ่มีก็โอ้ก็ถือว่า แรงอยู่เด้พี่น้องครับทิ้งช่วงโดนเลยกันนะอ่ะลุ้นฝนมื้อเช้าพี่น้องครับสวัสดีครับ